กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth นั่นเองนะครับผมซึ่งอีกไม่นานนี้นะครับผมประมาณสิบวันใช่ไหมล่ะก็จะมี skin ใหม่อย่างยอนทีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้า patch หน้าไหมแต่คิดว่าน่าจะเข้าแหละแล้วก็กิจกรรมฉลองครบรอบและก็อีกอย่างเนี่ยที่เรากำลังฮือฮากันเลยก็คือจะมีประกาศเซอร์ไพรส์ไหมว่าเกมกำลังจะมีการ collab กับอนิเมะเรื่องไหนหรือว่าจะเป็น collab กับเกมอันนี้เราก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเนื้อหาตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมรวมถึงผมจะพาทุกคนเนี่ยไปส่องทางด้านของ skill เอลิเซียนะครับผมไม่รู้ว่าจะเก่งหรือไม่นะด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครฉลองครบรอบครึ่งปีอ่ะผมคิดว่าเอ้ยมันก็ควรที่จะเก่งหรือเปล่านะครับผม <laughs> ซึ่งเรามีข้อมูลไม่มากนักเพราะฉะนั้นแล้วจะพาทุกคนเนี่ยไปดู Seven Knights ภาคแรกกันกันละกันว่า skill ตัวละครอย่างเอลิเซียเนี่ยน่าสนใจแค่ไหนและเราควรที่จะจัดกันหรือไม่เราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกันเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ พี วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องแรกนะครับผมข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาจากคุณเทอร่านะครับผมก็เป็นข้อมูลที่ว่าจะมีการ collab แล้วก็กิจกรรมครั้งใหญ่ก็คือเป็นฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับผมส่วนกิจกรรมออฟไลน์ที่เกาหลีซึ่งไทยเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะไม่มีหรอกมั้งเพราะว่าวันที่สิบห้านี้เนี่ยมันจะเป็นฉลองครบรอบครึ่งปีของเกาหลีแล้วแต่กลับยังไม่ได้มีการประกาศอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็ไทยเนี่ยเราจะได้อิทธิพลของฉลองครบรอบหนึ่งปีไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามาดูในเนื้อหาตรงนี้นะเขาก็จะบอกว่ารอติดตามเนื้อหาต้อนรับครึ่งปีนะครับผมเปิดให้บริการระดับ global ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เกาหลีเขามีกิจกรรมฉลองครบรอบสามเดือนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะที่มันเป็นตั๋วชมพูอ่ะแล้วก็ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวนมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเกมนี้เปิดเท่าไหร่วะวันที่สิบแปดใช่ไหมล่ะแม่งก็ใกล้เคียงกันอยู่ดีเราอาจจะเป็นฉลองครบรอบสามเดือนไหมนะครับผมหรือว่าเขาจะรวบให้เลยว่าเราจะเป็นครึ่งปีแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมกิจกรรมแล้วก็ของแจกทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าเขาจะใช้ชื่อเป็นฉลองครบรอบสามเดือนหรือว่าเขาจะใช้ชื่อฉลองครบรอบครึ่งปีไปเลยสุดท้ายแล้วมันก็คือของฟรีนะครับผม <laughs> อย่าไปใส่ใจอย่าไปซีเรียสครับว่าแต่ในภาพเนี่ย skin จูริตัวนี้จะเข้าเมื่อไหร่ผมพร้อมจัดนะต่อให้จะเป็น สามหมื่น สี่หมื่น เพชรเดี๋ยวผมจะดองไปให้ถึงเดี๋ยวเรากลับมาที่เพจของคุณเทอร่านะครับผมไอข้อมูลตรงนี้เนี่ยได้มาจากไหนเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ทางตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศอะไรข้อมูลตรงนี้ครับผมเป็นข้อมูลเบื้องต้นจากไลฟ์ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยวันที่เกาหลีอ้อนะครับผมเป็นหนึ่งร้อยวันนะไม่ใช่สามเดือนมันก็ราวๆสามเดือนนั่นแหละ ก็คือเขาได้มีการประกาศไว้ว่าจะมีการ collab นะครับผมซึ่งอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นตอนฉลองครบรอบครึ่งปีนี่แหละเขาอาจจะประกาศก็ได้ว่าเกมอ่า Seven Knights Rebirth เนี่ยกำลังจะมีการ collab กับอะไรเนาะเราก็ต้องรอดูกันอีกทีซึ่งบางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเช่นใครมาเร็วกว่าปกติกว่าที่ในไลฟ์บอกนะครับผมยังไงก็ต้องรอติดตามข้อมูลจากกบอีกทีเนาะสรุปเลยคือเรามีอะไรให้ติดตามบ้างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีถ้าเกิดว่าใครเลิกเล่นไปแล้วอยากจะกลับมานะครับผมบอกเลยว่าของแจกแบบเบิ่มๆนะครับผมเชื่อคือเกมนี้เนี่ยขนาดแบบยังไม่ใช่วันสำคัญขนาดนั้นก็ยังมีการแจกเยอะถ้าเกิดว่าฉลองครบรอบครึ่งปีมาเนี่ยก็อาจจะแบบโคตรแจ่มแมวแจวเรือเลยแล้วก็ต่อไปครับอย่างที่สองก็คือการเฉลยนะครับผมในวันฉลองครบรอบหนึ่งปีนี้ครึ่งปีของเกาหลีนะว่าเขาจะมีการประกาศ collab กับอะไรแล้วก็อย่างที่สามนั่นเองครับตัวละครใหม่เอลิเซียตัวละครตัวนี้จะเก่งหรือไม่อุ้ยแถมให้อย่างที่สี่ลืมไปนะครับผมว่าเราเนี่ยมาพูดถึงสี่เรื่องเนาะก็คือเป็น skin ระดับตำนานยอนทีนะครับผมใครที่แบบไม่มี skin แบบ rare ๆแล้วไม่มีแรงเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าก็คงอยากจะจัด skin ยอนทีกันใช่ไหมล่ะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปพูดถึงทางด้านของตัวละครอย่างเอลิเซียกันดีกว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่ว่าอ่ามันเป็นภาคแรกใช่ไหมล่ะแล้วก็ตัวละครหลายๆตัวเนี่ยมันยังมี skill ที่คล้ายคลึงกับตัวละครอ่าในเมื่อก่อนนะอ่าอย่างเช่นพวก เอส อะไรอย่างนี้ถึงแม้ว่าจะมีการปรับ skill นะครับผมให้มันมีความแตกต่างมาบ้างแต่มันก็ยังมีบางส่วนที่มันใกล้เคียงกันดังนั้นเป็นไปได้ว่าเอลิเซียเนี่ยก็ยังคงกลิ่นอายเดิมอยู่บางส่วนบ้างอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสำหรับ passive ของตัวละครตัวนี้ครับก็คือเพิ่มการต้านทานเอฟเฟกต์สถานะของพันธมิตรทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ในตัวละครอย่างอมเบียวจิใช่ไหมล่ะและตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันได้การต้านสถานะแบบนี้ซึ่งมันใช้ดีไหมก็ใช้ดีแต่มันติดที่ว่าหนึ่งเลยมัน heal นะครับผมมัน buff โอ้โหกว่าจะ heal กว่าจะ buff ทีมเราแตกแล้ว <laughs> ดังนั้นนะครับผมเมื่อมันมาอยู่ในตัวละครตัวอื่นที่มันไม่ใช่ buff มันจะดูดีขึ้นมาไหมเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับ skill ที่หนึ่งก็คือสร้างความเสียหายคงที่นะครับผม หกพัน หน่วยแก่ศัตรูสามตัวเป็นเป็นสองครั้งครับแล้วก็จะมีการลดระยะเวลา turn นะครับผมถึงสอง turn ซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรที่จะดีครับหลายๆตัวละครเนี่ยก็มีอมตงอมตะกันนะครับผมต่อให้ไม่มีอมตะก็ยังมีแหวนอมตะกันทำให้แบบรู้สึกว่าไอ้ลดระยะเวลา turn ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับอย่างที่สองคือสร้างความเสียหายกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้และนี่ก็คือทางด้านของ skill ในภาคแรกไม่รู้ว่าตอนนี้เป็น Seven Knights Rebirth มันจะมีการเพิ่มเติมอะไรไหมหรือว่ามันอาจจะไม่มีตรงไหนแต่ผมคิดว่าไอ้ลดระยะเวลา turn ลงสอง turn เนี่ยคิดว่าน่าจะมีนะครับผมส่วนอื่นๆเราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีเนาะแล้วก็ตามหน้าปก preview นะครับผมมันน่าจะมีมาประมาณสองตัวใช่ไหมล่ะ patch หน้านะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ก็คือมาหนึ่งตัวแล้วก็มาสองตัวหรือเปล่าวะหรือว่าเขาจะเอา rerun มาทุก patch แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวพูดถึงไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมอีกตัวละครหนึ่งก็คือไรอันหรือที่เราเรียกว่าไอ้แก๊งสามชานั่นแหละ อ่ะสำหรับไรอันเป็นตัวละครแบบไหนแล้วก็มี skill ยังไงเราไปดูกันดีกว่าเผื่อแบบเฮ้ยมันมาพร้อมกันแล้วเราจะต้องตัดสินใจเอาตัวละครไหนสักตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับผมสำหรับตัวละครไรอันเนาะเขาจะมาเป็นสายกายภาพนะครับผมแล้วก็ลด def ให้กับศัตรูทุกตัวลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้งานไอตัวนี้คืออะไรอ่ะภูมิคุ้มกันความเสียหายทั้งหมดสาม turn โอเคนะครับผมเป็นเรื่องปกติของตัวละครไอ้นี่แล้วสายกายภาพ <laughs> มีกันทุกตัวแล้วก็สร้างความเสียหายจากกายภาพนะครับผมทะลุเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมในแถวหลังจำนวนสามครั้งด้วยนะอ่ะแล้วก็ต่อไปครับสร้างความเสียหายกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทุกตัวนะครับผมจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดจะเป็นประมาณนี้เอ่อถามว่ามีอะไรน่าสนใจไหมนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น skill ที่หนึ่งนะครับผมเนื่องจากมีความเสียหายกายภาพทะลุเป็น เก้าสิบ ใช่ไหมล่ะทะลุก็คิดว่าน่าจะเป็นการทะลุวอยชิลด้วยใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าใช่ก็ถือว่าเป็นการเก็บหนึ่งตัวและการที่เราจะปั้นเนี่ยคิดว่าเราน่าจะปั้นเป็นทางด้านของเข้าเป้าไหมเอออันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับผมแต่ว่าถ้าเราปั้นเข้าเป้าไปแล้วเนี่ยมันจะตีเป็นตัวละครไหนนะครับผมจะตีโดนอมตะอีกไหมเออก็ต้องเอาล้าง buff เอ้ยเอาลด turn buff แบบแทโอไหมเออประมาณนี้นะครับผมน่าจะช่วยได้ก็เป็นสองตัวละครที่อาจจะเข้าใน patch หน้านะครับผมเอาล่ะก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วก็รอกิจกรรมอะไรไม่ว่าจะเป็น collab นะครับผมหรือว่าจะเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีหรือจะเป็น skin ยอนฮีหรือจะรอลุ้นเป็นตัวละครใหม่จะเก่งหรือไม่และจะได้เสียบี้ให้กับยอนฮีนะครับผมหรือว่าจะเสียบี้กับการสุ่มอันนี้เราก็ต้องรอดูกันนะครับผมส่วนตัวผมแล้วก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีครับก็คือของแจกนั่นแหละ <laughs> ต้องการแค่นั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากร้านเติมเกม PowerPay กันไว้ด้วยนะ